สวัสดีค่ะวันนี้อุ๋มก็จะมาเสนอคำศัพท์10คำที่คนไทยออกเสียงผิดนะคะสัปดาห์ที่แล้วบอกไปแล้ว10เนอะวันนี้ขอเพิ่มอีก10คำค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้างแรกค่ะคำว่าตำแหน่งในภาษาไทยเนี่ยเราก็จะพูดว่า position position ตำแหน่งของฉัน position ของฉันจริงๆแล้วในคำนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยฝรั่งจะไม่ออกเสียงว่า po ฝรั่งจะออกเสียงเป็นคำว่า per position precision เราออกเสียงสูงที่คำว่า c c ตัวกลางนะคะดังนั้นตัวหน้าออกเสียงเป็น precision ให้เราออกเสียงแบบนี้คือคำว่าตำแหน่งนะคะมาค่ะตัวที่2ตัว p เหมือนกันนะอันนี้แปลว่าเกี่ยวกับการเมืองก็คือการเมืองนั่นแหละในภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะบอกว่าไม่ใช่ภาษาคนไทยพูดว่า political political แต่ใน ฝรั่งเนี่ยที่เขาพูดนะเขาก็จะออกเสียงสูงคำว่าลีฉะนั้นตัวหน้าเป็นเสียงเออค่ะเป็น political political แปลว่าเกี่ยวกับการเมืองนะคะ political ไม่ใช่ political นะจ๊ะต่อมาค่ะคือคำว่า promote p r o m o t ที่ใครรู้จักกันดีเอาไป p r o โม t e ซิไป promote นู่น p r o โม t e ี่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดว่าโป o m o t เฉยๆเนี่ยฝรั่งจะงงนะฝรั่งจะงง ถ้าเกิดเราจะพูดให้เขาเข้าใจนะคะเราต้องพูดเสียงสูงที่คำว่า m o d e m o d e แล้วข้างหน้าเป็นเสียงเออก็เป็น promote promote แบบนี้เขาจะรู้เรื่องถ้าเราพูดกับฝรั่งให้ออกเสียงสูงที่ตัวหลังนะคะตัวหน้าเป็นเสียงเออค่ะต่อมาค่ะคือคำว่า promotion ที่เราแบบติดปากกันลาเราเจอแบบติดาย promotion แล้วถ้าเราพูดคำนี้นะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาจะออกเสียงว่า p r อ promotion promotion ฉะนั้นเสียงสูงที่ควาว่าโ o คือตัวกลางข้างหน้าเป็นเสียงเออค่ะ promotion แบบนี้ก็แปลว่า promotion ที่เราพูดกันในภาษาไทยนั่นเองค่ะต่อมาค่ะคือคำว่าศักยภาพศักยภาพเนี่ยในภาษาอังกฤษเราก็จะพูดคำนี้ว่า potential potential ไม่ใช่ potential นะ potential นี่คือเราเป็นคนไทยพูดเนาะแต่ถ้าเอาต่างชาตินะคะ potential ให้ออกเสียง ค่ะผ่านไปแล้วห้าคำค่ะต่อไปคำที่6ขอขึ้นต้นด้วยตัว c บ้างนะคะคือคําที่เราเรียกและรู้จักกันดีเลยคือคําว่าคอมพิวเตอร์ค่ะคอมพิวเตอร์จริงๆแล้วตัวเนี้ยถ้าเราจะพูดให้ถูกต้องเนาะเราต้องออกเสียงข้างหน้าเป็นจริงๆมันไม่ผิดหรอกพูดคอมพิวเตอร์นั่นแหละแต่ถ้าเราอยากได้สำเนียงแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยค่ะเขาจะพูดออกเสียงตัวหน้าว่าเขมเขมคือเสียงมันจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยออกเสียงมากเขมเขม COMPUTER computer นะเราออกเสียงข้างหลังเธอเป็นถ้าเป็นอเมริกันเป็นตัว D นะคะ The computer อ่าเราจะยินฝรั่งพูด com puter, computer computer ไม่ใช่เขาจะไม่พูดว่าคอมพิวเตอร์นะคะเป็น computer เป็นเสียงสูง P เสียงตัวหน้าค่ะไปค่ะคือคำว่าการติดต่อการเชื่อมต่อนะในภาษาอังกฤษเนี่ย คนไทยก็จะพูดคํานี้ว่า connect เอามา connect กันนะคะเราต้องไป connect กับคนนู้นคนนี้แต่ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยเราอยากได้สำเนียงที่เป็นอเมริกันหน่อยนะเราก็จะพูดออกเสียงข้างหน้าจากคอนแบบเป็นเคเคนะคะ connect connect ก็คือเสียงสูงที่คำว่า n e c t และข้างหน้าเสียงสั้นเคิ k, connect อย่างนี้ก็จะฟังดูเป็นอ่าสำเนียงอเมริกันมากขึ้นนะคะเปลี่ยนจาก connect เป็น connect ไปค่ะคาว่าถูกต้องคนไทยเนี่ยถูกต้องเลยจะพูดว่า correct coll correct correct อะอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเอาสำเนียงแบบอเมริกันหน่อยนะคำนี้เราต้องพูดออกเสียงสูงที่ตัวหลังเหมือนเดิมนะคะตัวหน้าเป็นเสียงเออเสียงสั้นเนาะก็จะเป็นคําว่า cor rect, correct correct นี่ก็แปลว่าถูกต้องนะภาษาฝรั่งพูดเนี่ยเราทำถูกเนาะ correct เห็นไหมคะเขาจะเสียงสูงที่ตัวหลังนะคะ ต่อไปค่ะเป็นคำว่าภาวะหรือเงื่อนไขในภาษาอังกฤษคำนี้เราจะใช้คำว่า condition นี่คนไทยชอบพูดกันนะคะ condition แต่ในสำเนียงอเมริกันเนี่ยเราจะพูดคำนี้ว่า con condition condition cond ออกเสียงสูงที่คำว่าดีนะข้างหน้าเป็นเสียงแบบสระเออสั้นๆน,นะคะ condition condition แ,แปลว่าเงื่อนไขหรือแปลว่าภาวะก็ได้ค่ะ โอเคค่ะคำสุดท้ายของวันนี้คำที่10นะขอเสนอคำว่ามืออาชีพค่ะมืออาชีพคนไทยก็จะพูดว่า professional ถูกไหมแต่ในภาษาอังกฤษนะคะสำเนียงอเมริกันหน่อยเราไม่พูดว่า Pro นะเราจะพูดว่าเพ r เนะคะแล้วออกเสียงสูงที่คำว่าเฟเฟนะคะแล้วก็ช a n ช e l ก็เป็นรวมกัน professional professional you are so professional แบบนี้นะคะเปลี่ยนจาก Professional เป็น p r o f e s s i o n a l ค่ะนี่ก็เป็น10คำที่คนไทยมักออกเสียงผิดนะคะจริงๆแล้วเราผ่านมาแล้ว20ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนนะนันอุ่มบอกไปแล้ว10นี่เพิ่มอีก10นะคะเป็นหมวดตัว P ตัว C ค่ะแล้ววันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสอภาษาอังกฤษอุ่ม Easy English เก่งภาษาอังกฤษง่ายเดียววันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ